และนี่คือบ้านมือสองพร้อมอยู่ที่คุณเป็นเจ้าของได้โดยที่ไม่ต้องออกเลยแม้แต่บาทเดียว สวัสดีครับผมตั้มบ้านเติม8นะครับวันนี้พามาชมผลงานรีวิวสดๆร้อนๆเพิ่งแต่งเสร็จเพิ่งรีโนเวทเสร็จนะครับจากบ้านเติม8นะครับบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับบ้านทุกหลังที่บ้านเติม8ขายนะครับเป็นบ้านมือ2พร้อมอยู่ราคาทุกอย่างรวมค่าโอนค่าจดจำนองรวมทุกอย่างหมดแล้วรวมถึงการรีโนเวทยกหลังแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมจะพาชมบ้านหลังนี้ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่อยู่จังหวัดนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐมนะครับอยู่ติดถนนเพชรเกษมนี่เองนะครับมีขนาดทั้งหมด 35.6 ตารางวาครับจะพาทุกท่านชมทุกซอกทุกมุมของบ้านหลังนี้นะครับให้ดูว่าคุณได้บ้านมือสองพร้อมอยู่ในสภาพแบบไหนหลังจากที่คุณซื้อบ้านกับบ้านเติม8ครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและนี่คือสภาพบ้านก่อนที่จะรีโนเวทและปรับปรุงครับ และหลังจากปรับปรุงครับสภาพเป็นแบบนี้ครับ และก่อนจะพาทุกท่านนะครับไปชมในส่วนแรกของบ้านหลังนี้สภาพโรงจอดรถก่อนปรับปรุงเป็นแบบนี้ครับ และนี่คือสภาพโรงจอดรถนะครับหลังปรับปรุงนะครับเป็นแบบนี้ครับซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นระบบฝ้าระบบไฟและระบบคานทั้งหมดนะครับมีการปรับปรุงให้กับลูกค้าใหม่ทั้งหมดรวมถึงทั้งสีภายนอกภายในของบ้านหลังนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนให้กับลูกบ้านบ้านเติม8ทั้งหมดครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมส่วนของภายในชั้นล่างกันเลยนะครับ และก่อนที่จะพาทุกท่านนะครับไปชมในส่วนของห้องรับแขกในชั้นหนึ่งของบ้านหลังนี้นะครับสภาพก่อนปรับปรุงเป็นแบบนี้ครับ และนี่เป็นสภาพหลังปรับปรุงครับ เป็นไงครับนี่คือโถงกลางบ้านนะครับสภาพหลังปรับปรุงและรีโนเวทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับภายในเนี่ยกระเบื้องนะครับตั้งแต่พื้นนะครับทั้งหมดรวมถึงในส่วนของฝ้าเพดานนะครับระบบไฟต่างๆนะครับเราก็ปรับปรุงใหม่ด้วยเช่นกันนะครับที่สำคัญนะครับบานอลูมิเนียมบานนี้นะครับแต่เดิมเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของหน้าต่างบานไม้แบบนี้ครับ ครับและในส่วนถัดมาของบ้านหลังนี้นะครับก่อนที่เราจะพาขึ้นชั้น2นะครับแวะดูห้องน้ำสักนิดหนึ่งบอกเลยว่าบ้านเติม8เนี่ยเราจัดเต็มนะครับบ้านมือ2ของเรารีโนเวทให้ทุกจุดจริงๆก่อนที่เราจะปรับปรุงห้องน้ำบ้านหลังนี้ในชั้น1เนี่ยมีสภาพแบบนี้ครับ และนี่คือสภาพห้องน้ำปัจจุบันครับ ภายในนะครับเราก็มีการปรับเปลี่ยนทั้งเรื่องของกระเบื้องนะครับ ภายในทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝักบัวสายฉีดชำระต่างๆนะครับ รวมถึงชักโครกและสุขภัณฑ์ต่างๆนะครับ เรามีการเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ เปรียบเสมือนคุณได้บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านมือหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่างล้างมือนะกระจกและก๊อกน้ำต่างๆ ก็มีการเปลี่ยนและดีไซน์ลงไปอย่างลงตัวครับ ครับและในโซนถัดมานะครับเป็นโซนทางเชื่อมระหว่างตัวอาคารที่ 1 ไปยังอาคารที่2นะครับสภาพก่อนปรับปรุงมันเป็นแบบนี้ครับ และนี่นะครับคือสภาพหลังปรับปรุงที่เราเตรียมไว้ให้กับลูกบ้านบ้านเติม8ครับ ออกมานะครับก็เป็นโซนทางเชื่อมนะครับที่ตอบโจทย์ให้กับลูกค้านะครับเขาต้องการทำบ้านหลังนี้ให้เป็นที่พักอาศัยด้วย แต่แบ่งแยกโซนกันระหว่างธุรกิจและที่พักอาศัย และนี่คือส่วนหนึ่งที่เรารีโนเวทและปรับปรุงให้กับลูกบ้านนะครับ ตามความต้องการของลูกบ้านที่ลูกบ้านต้องการนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า โซนการใช้ประโยชน์ในส่วนนี้เนี่ยมีการจัดเตรียมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝ้านะครับแล้วก็บานอลูมิเนียมต่างๆนะครับก็เตรียมไว้ให้อย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ซึ่งทุกส่วนเนี่ยเราใส่ detail ในเรื่องของความใส่ใจ ในบริเวณส่วนถัดมานะครับก็คือในส่วนของครัวที่เราเตรียมการไว้ให้ ซึ่งก่อนที่จะปรับปรุงสภาพมันเป็นแบบนี้ครับ และหลังปรับปรุงแล้วสภาพในโซนครัวนะครับก็จะมีการแบ่งส่วนและปูกระเบื้อง รวมถึงมีการเดินระบบน้ำระบบไฟไว้ให้กับลูกบ้านของบ้านเติม8และในส่วนถัดไปนะครับเป็นส่วนไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เช่นเดียวกันนะครับคือบริเวณชั้น 2 ของบ้านหลังนี้ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมชั้น 2 กันเลยครับแต่ลืมบอกครับนิดนึงนะครับก่อนขึ้นชั้น2นะครับจะบอกว่าระบบตู้ control หรือระบบไฟของบ้านหลังนี้นะครับเราได้ทำการเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด ซึ่งเป็นระบบ safety cut กันดูแบบมาตรฐานมอก.และพร้อมให้กับลูกบ้านบ้านเติม8ได้ใช้งานบ้านหลังนี้อย่างปลอดภัยครับ ครับและเมื่อขึ้นบันไดมานะครับในส่วนแรกของชั้น2เนี่ยก็จะเจอกับห้องน้ำนะครับซึ่งห้องน้ำเนี่ยสภาพก่อนปรับปรุงเป็นแบบนี้ครับ และนี่เป็นสภาพหลังปรับปรุงห้องน้ำชั้น 2 จากบ้านเติม8ครับ ภายในห้องน้ำก็เช่นเดิมครับเหมือนกับชั้น 1 เลยครับบริเวณผนังนะครับมีการปูกระเบื้องนะครับให้ใหม่ทั้งหมดตั้งแต่พื้นยันเพดานแล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของระบบไฟระบบน้ำและชักโครกสุขภัณฑ์ต่างๆนะครับใช้แบรนด์คอตโต้อย่างดีนะครับมาตรฐานสากลโลกนะครับที่ให้กับลูกค้าบ้านเติม8นะครับทั้งหมดเลยครับ ครับและก่อนจะพาไปชมทั้ง 3 ห้องนอนนะครับห้องแต่ละห้องเนี่ยเรามีการเปลี่ยนทั้งบานประตูนะครับและในส่วนของแม่กุญแจทั้งหมดทุกห้องทั้งหลังภายในบ้านหลังนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกบ้านบ้านเติม8เนี่ยบ้านมือ2ของเราต้องมีคุณภาพและใช้งานได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบานประตูทั้ง3บานเห็นไหมครับเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยครับ ถัดมานะครับคือส่วนห้องนอนห้องที่1ที่ผมจะพาไปชมนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับอยากจะให้เห็นสภาพก่อนปรับปรุงเป็นสภาพแบบนี้ครับ และนี่เป็นสภาพหลังปรับปรุงและรีโนเวทจากบ้านเติม8ครับ ห้องนอนห้องนี้นะครับถูกเซตไว้นะครับเป็นห้องทำงานให้กับลูกบ้านบ้านเติม8นะครับซึ่งครับบริเวณชั้น 2 จริงๆเนี่ยมีการเปลี่ยนตั้งแต่พื้นฝ้าเพดานแล้วก็ไฟทั้งหมดนะครับซึ่งห้องนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของกระจกนะครับต่างๆเนี่ยเราได้ทำการเปลี่ยนเป็นบานอลูมิเนียมทั้งหมดซึ่งแต่เดิมเนี่ยบานกระจกตรงนี้นะครับจะเป็นบานไม้แบบนี้ครับ และที่สังเกตดีๆนะครับห้องห้องนี้เนื่องจากว่าเราอยากจะแยกส่วนออกจากความเป็นส่วนตัวของเจ้าของบ้านเราจึงได้ทำการทุบผนังตรงนี้นะครับทำการทุบและรีโนเวทให้กับลูกบ้านบ้านเติม8เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นบานอลูมิเนียมสไลด์ที่ใช้สำหรับเป็นทางเชื่อมระหว่างเข้าห้องในส่วนของสตูดิโอที่อยู่ด้านข้างจะทำให้เป็นการแยกส่วนระหว่างที่อยู่อาศัยห้องนอนห้องทำงานได้อย่างลงตัวมากๆเลยครับ ถัดมานะครับในส่วนของห้องที่2นะครับเป็นห้องนอนนะครับสำหรับเจ้าของบ้านบ้านหลังนี้นะครับซึ่งก่อนปรับปรุงและรีโนเวทเนี่ยสภาพมันเป็นแบบนี้ครับ และหลังปรับปรุงและรีโนเวทแล้วเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าห้องนี้ก็มีความกว้างและโอ่อ่ามากกว่าห้องเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งบริเวณห้องห้องนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการเปลี่ยนที่บานหน้าต่างสภาพเดิมมันเป็นแบบนี้ครับ นี่คือสภาพนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนบานกระจกอลูมิเนียมให้กับลูกบ้านนะครับใหม่ทั้งหมดนะครับ และในส่วนถัดมานะครับคือห้องนอนห้องสุดท้ายและเป็นห้อง Master Bedroom ที่จะนำพาทุกท่านไปสู่ไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ด้วยครับห้องห้องนี้นะครับก่อนที่จะรีโนเวทแล้วก็ปรับปรุงเนี่ยสภาพเดิมเขาเป็นแบบนี้ครับ และหลังปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือสภาพห้องหลังจากที่เราทำการต่อเติมแล้วก็ทุบรื้อนะครับแต่เดิมเนี่ยบานประตูนี้เนี่ยจะไม่มีนะครับเราได้ทำบานประตูเนี่ยเพื่อที่จะเป็นทางเชื่อมออกไปที่เป็นระเบียงอันกว้างขวางด้านนอกได้ด้วยนะครับซึ่งสภาพตอนแรกเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับและนี่คือสภาพนะครับที่เราปรับปรุงและรีโนเวทเรียบร้อยแล้วนะครับมีการติดตั้งวงกบประตูใหม่และมีการติดตั้งบานอลูมิเนียมนะครับให้ใหม่นะครับในส่วนนี้นะครับเป็นส่วนถัดมาที่จะเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เช่นเดียวกันและมีพื้นที่หรือ Facility ให้กับลูกบ้านได้พักผ่อนหย่อนใจในโซนที่เรียกว่าระเบียงหน้าบ้านที่เราเตรียมไว้ให้กับลูกบ้านบ้านเติม8ครับ และในส่วนถัดมานะครับส่วนสุดท้ายของบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างระเบียงชั้น2นะครับเข้าสู่ห้องซึ่งเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ที่เตรียมไว้ให้ลูกบ้านบ้านเติม8ซึ่งสภาพก่อนปรับปรุงนะครับมีสภาพแบบนี้ครับ และนี่คือสภาพหลังปรับปรุงทั้งหมดให้กับลูกบ้านบ้านเติม8ครับ นี่คือห้องนะครับที่เราทำการเปลี่ยนทั้งฝ้าเพดานนะครับ เปลี่ยนทั้งสีภายนอกภายในทั้งหมดรวมถึงบานกระจกอลูมิเนียมต่างๆนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก่อนจากลากันไปนะครับในวันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับที่สนใจบ้านมือ2พร้อมอยู่กับบ้านเติม8ให้คุณมีบ้านสวยๆแบบนี้ได้นะครับโดยที่คุณไม่ต้องออกเลยแม้แต่บาทเดียว เพราะราคาบ้านทุกหลังของเราเนี่ยเป็นราคาที่รวมค่าโอนค่าจดจำนองค่าต่างๆหมดเรียบร้อยแล้วนะครับและที่สำคัญที่เห็นสวยๆตกแต่งปูหญ้าเทียมเปลี่ยนกระเบื้องเปลี่ยนฝ้าแบบนี้นะครับราคารวมรีโนเวทแบบนี้ทุกอย่างแล้วด้วยนะครับคุณไม่ต้องออกเลยแม้แต่บาทเดียวใครสนใจเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์สอบถามใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมตั้มบ้านเติม8เติมเต็มให้บ้านเติมความสุขให้คุณบ้านมือ2พร้อมอยู่ให้คุณมีบ้านได้โดยที่ไม่ต้องออกเลยแม้แต่บาทเดียวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในรีวิวบ้านสวยๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ได้ในคลิปถัดไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน4ช่องทางนะครับ YouTube Facebook TikTok นะครับและ Instagram นะครับสำหรับวันนี้ผมตั้มบ้านเติม8ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเย้